I can't seem to look away. I'm hanging on to what you say. I wanna know.
สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนนะครับ วันนี้ครับเจอครูกิติพงษ์ทางชูครับหรือครูป๊อปนะครับในวิชาพละศึกษาครับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครับ เรื่องที่ครูมาเสนอหรือสนองหรือจะสอนวันนี้ครับคือเรื่องของกีฬาฟุตซอล โดยกีฬาฟุตซอลเป็นกีฬาประเภททีม ซึ่งครูได้สอนไปแล้วว่ากีฬาประเภททีมและกีฬาประเภทบุคคล มีความแตกต่างกันยังไงนะครับ วันนี้เราจะมาสอนเรื่องของกีฬาฟุตซอลว่าเล่นยังไงบ้าง และมีกติกาอะไรบ้าง และได้ประโยชน์อะไรด้วยนะครับนะพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยนะครับ อันดับแรกครับกีฬาฟุตซอลครับถือกำเนิดขึ้นณประเทศแคนาดาครับหลายคนจะเข้าใจว่าสเปนโปรตุเกสบราซิลอาร์เจนตินาซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ครับ ประเทศแรกที่เริ่มต้นการเล่นคือประเทศแคนาดาครับ นะครับแล้วการเริ่มต้นของเขาที่เล่นเพื่อเล่นกีฬาฟุตซอลมาเนี่ยเล่นเพื่อหนีหนาวครับนะครับเพราะว่าช่วงประมาณคริสต์ศักราช 1854 ครับนะเนื่องจากหิมะในประเทศ แคนาดาครับตกแรงมากนะครับแล้วก็พื้นหญ้าเป็นน้ำแข็งนะครับไม่สามารถเล่นได้และอากาศหนาวเย็นมากนะครับ เด็กและก็นักกีฬาเขาก็เลยย้ายจากสนามหญ้าไปเล่นใน ยิมเนเซียมหรือโรงยิมหรือสถานที่ปิดมีหลังคาปิดมิดชิดนั่นเองนะครับนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการเล่นกีฬาฟุตซอลหรือ indoor นะครับ soccer นั่นเองนะครับโดยที่หิมะตกทั่วบริเวณสนามเขาก็เลยย้ายมาเล่นในโรงยิมนะครับทำให้นักกีฬาไม่สามารถเล่นได้นะครับ กีฬาฟุตบอลกลางแจ้งนะครับ จึงหันมาเล่นในโรงยิมหรือในที่ร่มนะครับนะอันดับแรกครับที่เข้ามาคือเขาใช้โรงยิมของบาสเกตบอลซึ่งจะมีความกว้าง สามารถเล่นได้นะครับนะและสังเกตได้ครับพื้นสนามของกีฬาบาสเกตบอลเป็นพื้นสนามก็คล้ายๆรูปทรงคล้ายๆกับฟุตซอลจะมีเส้นเขต3คะแนนก็โค้งใหญ่ๆนะครับแล้วก็มีกึ่งกลางนะครับแค่เปลี่ยนจากแป้นบาสกลายเป็นประตูของกีฬาฟุตซอลหรือต่างประเทศที่เขาเรียกว่า indoor soccer นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ โดยระยะเวลาการแข่งขันของกีฬาฟุตซอลครับการแข่งขันกีฬาฟุตซอลครับเราแข่งเป็น2ครึ่งนะครับเวลาการแข่งขัน2ครึ่งครับมีครึ่งแรกและก็ครึ่งหลังเหมือนกีฬาฟุตบอลเลยนะครับแต่กีฬาฟุตซอลครับเราจะแข่งกันครึ่งละ20นาทีนะครับ และเวลาในการแข่งขันแต่ละครึ่งครับอาจจะมีการเพิ่มเวลาขึ้นเรื่อยๆจากการที่เราต้องหยุดเวลานะครับการตั้งเวลาครับเขาจะตั้งเวลาไว้20นาทีแล้วก็นับถอยหลังเหมือนนักเรียนตั้งเวลาแล้วนับถอยหลังนะครับหลักการเดียวกันเลยเมื่อลูกฟาวล์นะครับ กรรมการเป่านกหวีด บอลตายมีการฟาวล์เกิดขึ้นเวลาจะหยุดเดินนะครับนะ เมื่อเล่นแล้วเวลา ก็ไหลตามปกตินะครับเวลาก็นับถอยหลังลงไปเรื่อยๆนะครับลูกบอลออกนอกสนามก็หยุดเวลานะครับจะเป็นลักษณะนี้ฉะนั้นเวลาเราแข่งขันจริงๆ20นาทีของครึ่งแรกหรือ20นาทีของครึ่งหลังอาจจะกินเวลาเป็นชั่วโมงก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าลูกบอล อยู่ในสนาม ตลอดเวลาไหม และมีการฟาวล์กันมากไหมนะครับบางครั้งบางคู่อาจจะเล่นกันแค่ครึ่งละครึ่งชั่วโมงกว่าๆแต่บางคู่ก็เล่นเป็นชั่วโมงหนึ่งก็เป็นไม่ได้ขึ้นอยู่กับการยืดเยื้อหรือการดึงเวลาของ ผู้แข่งขันนะครับโดยทั้งสองทีมครับมีสิทธิ์ขอเวลานอกได้ทีมละ1ครั้งในแต่ละครึ่งนะครับครึ่งหลังก็ขอได้1ครั้งครึ่งแรกก็ขอได้1ครั้งแต่ไม่มีการยกครึ่งแรกมาเป็นครึ่งหลังนะครับครึ่งแรกก็คือครึ่งแรกครึ่งหลังก็ครึ่งหลังนะครับและเวลาจะหยุดทุกครั้งที่ลูกออกอย่างที่บอกไปหรือเกินการฟาวล์เกิดขึ้นและมีเวลาในการพักครับพักครึ่ง15นาทีโดยประมาณแข่งไปครึ่งแรก20นาทีครับนับเวลาถอยหลังแล้วก็แข่งอีกครึ่งนึงนะครับ20นาทีนับเวลาถอยหลังเช่นเดิมแต่ตรงกลางครับคือจะพักอยู่ที่15นาทีนะครับ คราวนี้เรามาดูจำนวนผู้เล่นครับนะครับผู้เล่นในสนามของกีฬาฟุตซอลครับ ผู้เล่นลงสนามในทีมละ5คนนะครับนะเขาเรียกว่าตัวจริงลงไว้ทั้ง5คนดังรูปภาพครับจะมีเสื้อเขียวกับเสื้อเหลืองอยู่นะครับทีมละ5คนครับโดยมีผู้รักษาประตูเป็นคนที่1นะครับและก็ตำแหน่งอื่นๆอีก4คนนะครับโดยกีฬาฟุตซอลครับก็จะมีกองหน้ากองกลางกองหลังก็คล้ายๆกันแต่จริงๆแล้วครับทั้ง4คนที่เหลือถือว่าเป็นผู้เล่นแบบผสมผสานผลัดเปลี่ยนตำแหน่งกันได้เพราะมีการเคลื่อนที่ตลอดเวลานะครับไม่มีตำแหน่งตายตัวไม่เหมือนกีฬาฟุตบอลนะครับฉะนั้นจะมีทีมครับ1ทีมประกอบด้วยทีมที่เป็นตัวจริงลงสนาม5คน นะครับผู้รักษาประตู1ผู้เล่นอีก4คน นะครับในสนาม1เกมสามารถใช้ผู้เล่นได้สูงสุดครับ12คน นะครับไม่มีโควต้าการเปลี่ยนตัวครับเพราะอะไรครับเพราะว่าตัวการเปลี่ยนตัวเราสามารถเปลี่ยนตัวได้เรื่อยๆนะครับจะเห็นว่าเห็นช่องสนามแม่ในตรงที่ลูกศรที่ครูชี้ครับจะมีช่องอยู่นะครับช่องอยู่ของสีเขียวช่องอยู่ของสีเหลืองนะครับผู้เล่นสามารถเปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลาครับไม่ว่าจะเป็นลูกตายหรือไม่ตายก็แล้วแต่ลูกจะหยุดหรือไม่หยุดก็แล้วแต่ครับแต่ผู้เล่นในสนามต้องวิ่งออกไปก่อน นะผู้เล่นภายนอกถึงจะวิ่งเข้าไปได้ ถ้าผู้เล่นในสนามยังไม่ออกและผู้เล่นภายนอกที่วิ่งเข้าไปจะโดน เตือนหรือโดนใบเหลือง ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับดุลพินิจของกรรมการนะครับนะครับโดยการเปลี่ยนตัวก็จะมีเขตในการเปลี่ยนอยู่ นะครับโดย1ทีมที่คุณครูบอกว่า12คนแต่การจัดการแข่งขันหรือทัวร์นาเมนต์ต่างๆนะครับ บางครั้งผู้จัดการแข่งขันเขาก็จะให้สามารถส่งได้ 14 คนก็เป็นไปได้ หรือ 16 คนก็ได้ครับ ฉะนั้น 1 ทีมของกีฬาฟุตซอลครับสามารถส่งรายชื่อได้ 12 คนก็ได้ 14 ก็ได้ 16 คนก็ได้ อย่างยกตัวอย่างง่ายๆครับ ฟีฟ่าไฟเขียวเพิ่มชื่อฟุตซอลโลก 2021 จาก 14 เป็น 16 คน ต้องใส่ชื่อ นะครับผู้รักษาประตู 3 คน อันนี้เป็นกฎของฟีฟ่าที่แจ้งมาว่า อย่างเช่นตอนนี้ครับฟุตซอลโลกที่เราเตะกันอยู่ครับ PPTV ก็ถ่ายทอดอยู่นะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่า นักกีฬาฟุตซอลไทยมีทั้งหมด 16 คนนะครับ ลงสนามจริงๆ5 คน แล้วก็มีการเปลี่ยนตัวตลอดเวลา นะครับนะฉะนั้นเห็นไหมครับว่าการจัดการแข่งขันก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้จัดว่าจะจัดเป็น 12 คน 14 คน หรือ 16 คน อย่างกีฬาสีโรงเรียนกรอบเราจัดเป็น 12 คนพอนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับนะครับ แต่ฟุตซอลโลกเขาอนุญาตให้ถึง 16 คนเลย นะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับผู้จัดการแข่งขันนะครับ โอเคนะครับ เรื่องของจำนวนผู้เล่นในสนามและนอกสนามนะครับ อันนี้ ในกีฬาฟุตซอลครับมีกติกาสากลอยู่ทั้งหมด 18 ข้อ ซึ่งคุณครูยังไม่ได้สอนรายละเอียด 18 ข้อนี้เอาไว้ก่อนนะครับ แต่แค่บอกไว้ก่อนว่ามีทั้งหมด 18 ข้อนักเรียนจะไปหาดูไว้ก่อนก็ได้ครับ ใน YouTube ก็มีนะครับ แต่คุณครูยังไม่สอน เพราะจริงๆแล้วเวลาสอนเนี่ยมันต้องมีการสาธิตด้วยนะครับ เอาไว้ที่หลังก่อนนะครับ หลัก ที่มีนะครับนะ18 ข้อหลักๆนะครับ ที่มีการใช้ในกีฬาฟุตซอลทั่วโลกนะครับ อันนี้ 18 ข้อนะครับ ที่เราใช้กันทั่วโลกเลยนะครับ ไม่ว่าเป็นฟุตซอลโลก หรือฟุตซอลทั่วไปมีว่า 18 ข้อนะครับนะสนามแข่งขันต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ สนามฟุตซอลสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ ความยาวเส้นข้างต้องยาวกว่า ความยาวเส้นประตูครับ เส้นข้างนี่คือเส้นข้างครับ ต้องยาวกว่าเส้นประตูคือด้านขวางนี่นะครับนะครับโอเคนะครับ ความยาวเส้นประตูโดยเส้นมีความยาวนะครับ ต่ำสุดคือ 25 เมตรครับ หมายถึงประตูนะครับต่ำสุดความเส้นทั้งหมด 25 เมตรอย่างน้อยครับนะโดยสนามมีความยาวต่ำสุด 25 เมตร สูงสุด 42 เมตร นะครับ ด้านกว้างต่ำสุด 15 เมตร สูงสุด 25 เมตร ตรงนี้ทั้งหมดนี้เดี๋ยวจะอธิบายขยายความให้ฟังว่า หมายถึงอะไรนะครับ อันนี้ครูจะมาอธิบายให้เขาเข้าใจง่ายขึ้นครับ ความหมายของเขาก็คือนะครับ ด้านยาวตรงนี้ครับที่ครูลากเส้นนะครับ ตรงนี้ครับสองฝั่งนี้นะครับต้องเท่ากันนะครับเขาตั้งกฎไว้ว่า อย่างน้อยคุณต้องยาวเท่ากับ 25 เมตร แต่คุณสามารถยาวได้ถึง 42 เมตรเลยนะครับสองตัวเลขนี้ครับ ส่วนด้านกว้างคือด้านประตูครับ คุณจะยาว ไปแล้วนะครับนี่คุณกว้าง ตรงเส้นนี้ครับคุณสามารถยาวได้ถึง 15 เมตร แต่ต้องไม่เกิน 25 เมตร ก็คือตรงตัวเลขตรงนี้ 2 ชุดนี้ นะครับ 25ถึง42 คือความยาว 15ถึง25 คือความกว้าง นะครับโดยจริงๆแล้วกันที่อย่างที่บอกครับว่ากีฬาฟุตซอลใช้สนามกีฬาบาสเกตบอลเก่า บางคนใช้สนามบาสเกตบอลในการเล่นฟุตซอลเลยก็เป็นไปได้เพราะเป็นสนามพื้นปาเก้หรือพื้นยางสังเคราะห์นะครับนะก็ขึ้นอยู่กับการจัดสนามบางพื้นที่มีสนามกว้างมากก็อาจจะใหญ่สุดเลยครับคือ42คูณด้วย25ครับ บางสนามมีพื้นที่เล็กครับเล็กเราก็ใช้แค่25คูณด้วย15นั่นก็หมายถึงสนามที่เล็กนะครับอันนี้ฟีฟ่าตั้งกติกาตรงนี้ไว้แล้วแต่พื้นที่สนามจะกว้างหรือจะน้อยหรือจะแคบนะครับ ต่อไปครับขนาดของลูกฟุตซอลหรือลูกฟุตซอลลูกฟุตซอลกับลูกฟุตบอลจะมีความต่างกันมากนะครับในเรื่องของแรงจุลมนะครับจะสังเกตได้ว่าลูกฟุตซอลครับเวลาเราเตะไปแล้วปุ๊บ ลูกจะลงพื้นแล้วจะไม่มีการกระดอนนะครับมีการยุบตัวแล้วก็อยู่ที่พื้นราบหรือพื้นเรียบนะครับไม่กระดอนเพราะแรงจุลมของลูกฟุตบอลจะมีมากกว่าหรือเบากว่านั่นเองเมื่อเตะแล้วลูกจะลอยโด่งมากนะครับนะลูกฟุตซอลต้องเป็นรูปทรงกลมครับทำด้วยหนังหรือวัสดุอื่นๆก็ได้ครับเส้นรอบวงไม่น้อยกว่า62เซนติเมตร นะแต่ไม่เกินครับ64เซนติเมตร นะครับขณะการแข่งขันลูกฟุตซอลต้องมีความดันลมไม่น้อยกว่า400กรัม แต่ไม่มากกว่า440กรัมนะครับเพราะถ้ามากกว่าลูกฟุตซอลลูกนั้นจะกระดอนและก็เด้งพื้นได้ค่อนข้างจะ สูง ซึ่งถือว่าผิด ระเบียบนะครับเขาตั้งไว้ว่าแรงจุลมจะต้องอยู่ที่400กรัมจนถึง440กรัมนะครับโดยส่วนใหญ่นักกีฬาฟุตซอลก็จะชอบให้ลูกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ420หรือ30นะครับไม่มากไปไม่น้อยไปนะครับเพื่อเป็นการ control ลูกได้ง่ายและก็ได้สะดวกนะครับโอเคนะครับ การนับประตูของกีฬาฟุตซอลครับการนับประตูจะเป็นผลเมื่อบอลครับหรือลูกฟุตซอลครับผ่านเส้น เข้าประตูระหว่างเสาสองข้างนะครับ นะหรืออยู่ใต้คานนั่นเองนะครับแต่ต้องไม่มีการทำฟาวล์หรือการทำผิดกติกา ในขณะที่เราทำประตู ผู้รักษาประตูไม่สามารถทำประตูได้ด้วยมือของตนเอง และผู้เล่นฝ่ายรุกก็ไม่สามารถทำประตูได้ด้วยมือหรือแขนของตนเองอธิบายง่ายๆครับ สมมุติว่าผู้รักษาประตูฝั่งหนึ่งขว้างลูกบอลไปฝั่งหนึ่งแล้วเข้าประตูไปเลยถือว่าไม่ได้ครับเพราะเราใช้มือแต่ถ้าเกิดผู้รักษาประตูฝั่งนี้เตะบอลฟิวตบเข้าอีกฝั่งหนึ่งเลยอันนี้นับคะแนนได้นะครับฉะนั้นการเปิดเกมเล่นเร็วทำได้ครับแต่ต้องใช้เท้าถ้าใช้มือขว้างจากฝั่งหนึ่งแล้วเข้าอีกฝั่งหนึ่งอันนี้ไม่ได้ต้องใช้เท้าถึงจะได้นะครับสมมุติถ้าเกิดประตูเห็นว่าประตูฝั่งหนึ่งออกมาไกลอยากจะยิงเร็วเลยคุณต้องวางบอลไว้ที่พื้นแล้วเตะแล้วเข้าเลยอันนี้ถือว่าได้ นะครับ ตรงนี้นะครับนะถือว่าเป็นการนับประตู และลูกฟุตซอลจะต้องผ่านเสาสองข้างครับนี่คือเสาสองข้างนี่คือประตูครับ เห็นเส้นนี้ครับเส้นแดงๆที่พื้นครับเส้นแดงๆนี่นะครับ ลูกฟุตซอลต้องผ่านไปทั้งลูกนะผ่านไปทั้งลูกครับผ่านไปทั้งลูกนะครับ ถ้าผ่านไปครึ่งเดียว หรือยังไม่เต็มใบถือว่ายังไม่เข้านะครับ อันนี้กติกาตั้งไว้ โดยเฉพาะปัจจุบันครับมีกล้องวงจรปิดหรือกล้อง นะครับ ในการที่จะ ควบคุม แล้วก็เป็นการ ทำให้การตัดสินเนี่ยมีความโปร่งใสขึ้นนะครับดังนั้นก็จะชัดเจนขึ้น สามารถดู ภาพช้าได้หรือรีเพย์ได้นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ การเริ่มเขี่ยลูกครับหรือเริ่มเขี่ยลูกฟุตซอลหรือเริ่มเล่นนั่นเองนะครับ จะมีหลักๆอยู่3ถึง4ข้อนะครับ การเขี่ยบอลหรือเริ่มเล่นของกีฬาฟุตซอลครับ 1. ในขณะเริ่มต้นการแข่งขัน เมื่อเริ่มเกมนั่นเองครับลูกบอลจะตั้งอยู่ตรงกลางวงกลมกลางสนามครับรอสัญญาณกรรมการเป่านกหวีดเริ่มเล่น 2. ภายหลังจากมีการทำประตูได้ยิงประตูเข้าตุ้ม เรามาตั้งและเขี่ยใหม่ นะครับ อันที่ 2 หรือข้อที่ 2 3. ในขณะเริ่มการแข่งขันในครึ่งหลังนั่นเอง เมื่อจบครึ่งแรกครึ่งหลังต่อก็เขี่ยใหม่เหมือนเดิมนะครับ ครึ่งแรกใครเขี่ยไว้ ครึ่งหลังอีกฝั่งนึงก็เขี่ยครับ เป็นการเริ่มต้นการแข่งขันนะครับ 4. ในขณะเริ่มการแข่งขันในแต่ละครึ่งของการต่อเวลาพิเศษที่นำมาใช้ ฟุตซอลเล่นกันคนละครึ่ง ครึ่งละ20นาที นับเวลาถอยหลังใช่ไหมครับ พัก15นาทีใช่ไหมครับ เมื่อเวลาเสมอกัน สมมติยิงได้ 1-1 พอเสมอกัน เจ้าของ หรือผู้จัดการแข่งขัน จะมีการกำหนดไว้ว่าเมื่อเสมอ จะมีการต่อเวลาไหม หรือจะยิงลูกจุดโทษเลย ถ้ายิงลูกจุดโทษเลย นะครับ ถ้ายิงลูกจุดโทษเลยนะครับ ข้อ 4 จะไม่ปรากฏขึ้น แต่ถ้าเกิดยิงเสมอแล้ว 1-1 และมีการต่อเวลาพิเศษ ข้อ 4 จึงจะเกิดขึ้นได้ นั่นหมายถึงการต่อเวลาพิเศษยืดออกไปครับ ว่ากี่นาทีก็แล้วแต่ในการตั้งกติกาไว้ ส่วนการเสี่ยงทายแดงครับ หรือการเริ่มเล่น นิยมใช้การโยนเหรียญเสี่ยงทาย เขาจะไม่มีการเป่ายิงฉุบกันนะครับ เขาใช้โยนเหรียญเสี่ยงทาย เหมือนกีฬาฟุตบอลนั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่ก็พอโยนเหรียญใช่ไหมครับ ฝั่งที่ชนะก็จะเลือกเขี่ยบอลหรือจะเลือกแดนนะครับ ก็แล้วแต่ ดุลพินิจของผู้แข่งขันว่าจะเลือกอะไร เป็นการได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ เพราะฟุตซอลครับโอกาสได้เปรียบเสียเปรียบน้อยมาก แต่ฟุตบอลสนามใหญ่มีครับ เพราะจะมีแสงแดดส่องเข้าตาได้ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่พยายามอยู่ด้านที่แสงแดดไม่ส่องเข้าตา แต่ฟุตซอลไม่มีผล ส่วนใหญ่ฟุตซอลครับผู้ชนะเสี่ยงทายจะเลือกเขี่ยลูกนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีผลกับการแข่งว่าฝั่งไหนก่อนฝั่งไหนหลัง อาจจะมีเสียงเชียร์บ้าง แต่ก็ไม่ได้มีผลมากครับนะครับ ตรงนี้ การเตะโทษครับ จากการเตะ นะครับการเตะลูกโทษ เราสามารถได้ลูกโทษได้ครับส่วนกีฬาฟุตซอลได้จากอะไรบ้าง 1. การเตะขาการขัดขาการชนคู่ต่อสู้หรือทำร้ายคู่ต่อสู้การผลักการดัน เล่นในลักษณะที่เป็นอันตรายเจตนากีดขวางการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ของคู่ต่อสู้นะครับในการกีดขวาง ป้องกันผู้รักษาประตูไม่ให้ปล่อยบอลหรือออกบอลได้เร็วไปยืนขวางครับไปปัดบอลไม่ได้ทั้งหมดนี้โดนเตะจุดโทษนะครับ สรุปครับ กีฬาฟุตซอล นะครับ กีฬาที่เล่นเป็นทีม ทั้งสองฝ่ายครับพยายามเตะลูกฟุตซอลครับเข้าเขตประตูของฝ่ายตรงข้ามเมื่อหมดเวลาการแข่งขันฝ่ายที่ได้คะแนนสูงกว่าจะเป็นฝ่ายชนะซึ่งถ้าคะแนนเท่ากันหรือเสมอกันครับผู้ตัดสินนะครับอาจจะมีการต่อเวลาพิเศษหรือ ทำการยิงจุดโทษก็ได้ขึ้นอยู่กับการตั้งกติกาก่อนการแข่งขัน กีฬาฟุตซอลใช้เท้าเล่นเป็นส่วนใหญ่หรือเป็นหลักในการเล่นโดยเฉพาะผู้เล่นยกเว้นผู้รักษาประตูครับซึ่งสามารถใช้มือเล่นได้แต่ใช้ในเขตที่กำหนดไว้เท่านั้น นะครับแล้วก็ตำแหน่งในการเล่นแต่ละตำแหน่งจะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนกันไม่มีการตายตัวตำแหน่งใดนะครับแล้วก็การเปลี่ยนตัวสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลาสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้แต่คนในสนามต้องออกมาก่อนจึงจะวิ่งเข้าไปได้นะครับแข่งกันครึ่งละ20นาที2ครึ่งพัก15นาทีสามารถขอเวลานอกได้ครึ่งละ1ครั้ง นี่คือทั้งหมดของบทสรุปของกีฬาฟุตซอลที่ครูสรุปมาให้ฟังนะครับ ประโยชน์ของการเล่นกีฬาฟุตซอลครับนอกจากสนุกสนาน เร้าใจแล้วยังเป็นกีฬาประเภททีมครับที่มีข้อดีมากครับของการเล่นก็คือรู้จักการยอมรับการปรับตัวเข้าหากันซึ่งกันและกันการอยู่ในสังคมใช้ความคิดมากขึ้นมีความสามัคคีครับถูกปลูกฝังในจิตใจรู้จักการทำงานเป็นทีมรวมถึงการใช้ชีวิตนะครับอย่างยกตัวอย่างครับนะครับอย่างประเทศไทยเวลาไปเตะต่างประเทศก็จะได้เพื่อนนะครับนะเช่นเดียวกันทั้งฝั่งเราและฝั่ง คู่ต่อสู้นะเมื่อจบเกมเรารู้แพ้รู้ชนะรู้ภัยเป็นเพื่อนกันทั้งในสนามและนอกสนามในสนามเล่นเต็มที่ครับอยู่ในกฎกติกามารยาทในการเล่นกีฬานะครับถ้าเราไม่เคารพกฎกติกาการเล่นนะครับเราก็อาจจะเกิดการบาดเจ็บได้หรือผิดกติกา ได้นะครับการแสดงออกของความมีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับทั้งหมดเป็นประโยชน์ของการเล่นกีฬาฟุตซอลนอกจากที่จะเป็นทำให้ร่างกายแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ คราวนี้ครับการบ้านวันนี้อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับกีฬาฟุตซอลเพราะว่าเนื่องด้วยครูเป็นครูสอนพละนะครับแล้วก็ได้รับมอบหมายครับนะครับให้นักเรียนครับการบ้านของวันนี้ครับคือให้นักเรียนชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงของนักเรียนโดยแจ้งชื่อสกุลชั้นเลขที่ส่งทางไลน์ส่วนตัวของครูป๊อปนะครับ ยกตัวอย่างที่ทำให้เลยคุณต้องพิมพ์หรือเขียนใส่กระดาษก็ได้พิมพ์ก็ได้นะครับพิมพ์ใส่ในโทรศัพท์นะครับแล้วส่งมาให้คุณครูป๊อปก็ได้หรือจะเขียนใส่กระดาษแล้วถ่ายรูปมาให้ก็ได้แต่ต้องทำอย่างนี้นะครับเขียนเลยครับเด็กชายกิติพงษ์ชังชูชั้นป 6/1 เลขที่34น้ำหนักที่ชั่งได้ครับ นะครับ70กิโลกรัมส่วนสูงที่วัดได้172เซนติเมตรอย่างนี้เป็นต้นเขียนแค่นี้ครับจะเขียนก็ได้หรือจะพิมพ์ก็ได้หลังจากนั้นส่งมาให้คุณครูป๊อปครูป๊อปจะต้องรวบรวมสถิติน้ำหนักส่วนสูงของนักเรียนทั้งหมดจะทำ นะครับเป็นตารางเพื่อสรุปนะครับเพราะว่านักเรียนอยู่ที่บ้านข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลที่คุณครูต้องการในการ ไปกรอกข้อมูลนะครับทั้งจะให้คุณครูประจำชั้น ด้วยและก็จะเก็บเป็นข้อมูลของคุณครูไว้ด้วยนะครับฉะนั้น รบกวนนักเรียนทำการบ้านตรงนี้ส่งคุณครูด้วยเพราะว่าเดี๋ยวคุณครูจะแจ้งไปในไลน์กลุ่มนะครับว่าใครยังไม่ส่งบ้างอันนี้สำคัญครับต้องส่งนะครับ โอเคนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ